ห้า
โอเคค่ะ ถึงเวลา showcase แล้วนะคะ ตอนนี้นะหมอได้ทำการปรับรูปหน้านะคะบริเวณเหนียงกรอบแก้มนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ให้ดูรูป before ตอนนอนก็จะประมาณนี้นะ อ่าก็จะเห็นว่ามีเหนียงเนี่ยแหละที่แบบว่าย้อยๆอยู่นะคะ แก้มก็คือยังเยอะกรอบหน้ายังไม่เห็นเลยเนาะรูป before นะคะ อ่าให้ดู after ทันทีเลย กรอบหน้าเริ่มมาแล้วนะคะ แล้วก็แก้มก็คือยุบไปแล้วเหนียงหายไปเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือหลังทำเสร็จทันทีนะคะ จะเห็นว่าเห็นผลลัพธ์เลยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ทันทีเลยนะคะอ่า แล้วก็แผลจะเห็นว่าเล็กมากๆนะคะ การดูแลแผลของหมอคือง่ายมากเลยเนาะ ไม่ต้องกังวลว่าแบบอุ้ยแผลมันจะใหญ่ไหมทำยากหรือเปล่า หลังจากทำไปดูแลยากไหมนะคะ แผลเนี่ยก็คือง่ายๆเลยห้ามโดนน้ำเจ็ดวัน เนาะ งดอะไรบ้าง แอลกอฮอล์ของหมักดองของเค็มส้มตำปูปลาร้าสองอาทิตย์นะคะ อย่าเพิ่งไปออกกำลังกายหนักๆมากๆเนาะ เข้าเทรนเนอร์เนี่ยสองอาทิตย์ก่อน อาการบวม อาการเขียว อาการช้ำอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่เกินสองอาทิตย์หายหมดนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือใส่สายรัดหน้าให้หมอด้วยนะคะ วันหนึ่งแปดชั่วโมง ตอนนอนก็พอนะคะ โอเค ถ้ามีอะไรสงสัย อยากจะให้หมอมาพูดเรื่องอะไรให้ฟัง มาเล่าเรื่องอะไรก็คือถามกันมาได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ดูดไขมัน by หมอหญิงนะคะ ติดตามกันด้วยค่ะ